สวัสดีครับผมเอพี่น้องวันนี้เราจะมาอยู่กับ MTA Serve Death KeePER นะครับ เซิร์ฟนี้มันก็ คนเยอะใจได้นะบางทีก็เล่นนุกเหมือนกันเซิร์ฟนี้มีระบบไล่ระบบคือกดเซ่มาซื้อรถเลยเนี่ยกด F3 ก็เรียกรถออกมานี่ก็เก็บรถได้ นี่ มีรถขึ้นมาคันนี้นึงแล้วเนี่ยซื้อรถได้กดหนึ่งเพื่อซื้อปืนซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับมีระบบปาร์ตี้ระบบ เป็นแก๊งเล่นเป็นแก๊งแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นแก๊งไปยิงคนไป area map แอลเอ้ย เมือง area แล้วเนี่ยมันจะมีหลายระบบเติมก็ระบบมาเลยนี่11เคี้ยวอีกแล้วไหมซึ่งการนี้ก็คือระบบต่างๆของเซิร์ฟนะครับเนี่ยดูตามนี้เลยผมขี้เกียจอ่านนะครับอ่านไม่ออกตกภาษาไทยติดศูนย์ยังไม่แก้เลย แล้วก็นี่ระบบต่างๆนะครับ เนี่ยก็กดตัวที่ชื่อสมัคร clan แล้วจะสร้าง clan หรือซื้อปืนกด1กด4ซื้อรถกด3เรียกรถออกมาอะไรเนี่ยทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยเดี๋ยวผมเลื่อนดู เปลี่ยนสีรถเปลี่ยนระบบรถอะไรต่างๆได้ เหมือนเปลี่ยนสีรถอะไรเนี่ย ไก่มานี่ไก่มานี่ เสิร์ชติ้มไม้น้องเสิร์ชติ้มไม้ เสิร์ชติ้มไม้ โอ้ยเสิร์ชติ้มไม้น้องเสิร์ชติ้มไม้
อะ
เสิร์ชติ้มไม้เสิร์ชติ้มไม้ ไอติม
ไอติมไม้
ตามไม้ลอยน้องตามไม้ลอย
กินแต่ไม้เหรอ
ไอติมไอติมเสิร์ชติ้มไม้
ไอติมไม้
ไอติมไม้ เสิร์ชติมไม้เสิร์ช
ซื้อไอติมอะไรเนี่ย
ไอติมไอติมเสิร์ชไม้ไอติม
อยู่เฉยๆดิ
โอ้มึงฟักมาเลยออกมากูวิ่งเลย แม่งฟักมาเลยออกมา
กลัวอะไรบ้องข้าวหลาม
เหยียดไหมเนี่ยไก่ไอ้ ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องครับ
บ้องข้าวหลาม
มีคนมาครับมีคนมาลองเก็บรถก่อนครับเดี๋ยวแท็กซี่ออกครับเขาจะได้เล็กนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เอาวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปโปรโมท เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับวันนี้เราจะพาไปเล่กล้องต่างๆในเซิร์ฟนะครับไปล่าเล่คนยิงคนแล้วเนี่ย เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นดีๆไม่ได้เหรอขึ้นดีๆไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ขึ้นดีๆดิ
ใจเย็นดิ
ขึ้นมา
เฮ้ยเอารถพี่เถอะรถพี่เถอะ
มันแหลกเหรอ ไปด้วยไป เอาวันนี้เราจะไปดูเซิร์ฟกันนะครับว่าเป็นหรือมั้ง กลับดีๆดิ
อุ๊ย <laughs>
เฮ้ยรถลอยได้
ขึ้นดิขึ้นขึ้น
นี่จะมีระบบรถต่างๆนะครับเนี่ยรถเตะๆมาเรียก MX นะครับคันนี้ แต่บ้านเราก็เรียก MX นะครับแต่ว่าในเกมนี้ก็เรียกอะไรนะเกมรถอะไรนะ แม็กรถนี้เราเรียกว่าอะไรรถอะไรนะ
รถฮะ
คันนี้ก็ชื่อรถชื่อว่าอะไรเนี่ยคันเนี้ย
M ไง M S X
ไม่ใช่รถในเกมเนี่ยมันของในเกมอ่ะชื่ออะไร
ก็นี่ก็ในเกม
ในเกมมันชื่อ MX เหรอ
เออ
อ๋อ มาเล่นกันได้นะครับเซิร์ฟนี้คนมาแกได้มีระบบไล่ระบบนะครับ
ชื่อ C F F T R 900
เนี่ย C เนี่ยดูนะครับเฮ้ยไปด้วย
รถที่พี่ดีดน้องอุ้ย ลงลง
เอ้า ไปครับไปครับไปเลยครับ ไปเลยครับ อย่ายกล้อได้ไหมครับบางก้นพังเดี๋ยว โอ้ยเก็บไม่ครับตอนนี้ครับ
เฮ้ย
รถแรงนะครับรถแรง แซงดาวโค้งนะครับ
เป็นไง
นักบองโคนอย่างเรื่อง
<laughs> พูดอะไรวะ
แรงตายละเอียดไหม โอ้ยมีรถกระโดดด้วยนะครับโอ้โหทำไปได้ไงอ่ะ
เป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึง ยิงคนก่อน
โอ้ เดี๋ยวช่วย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 นี่ก็คุยคนนะครับใน ไม่ใช่บอสนะครับนี่ไม่ใช่บอสนะครับ
รู้แล้วทำไมยิงไม่เข้า
อะไร
ลูกกระสุนยังไม่ซื้อ
เอ้าเวน เดี๋ยวเราจะไปแบบฟาดแปดเลยนะครับไปอ้ามัน
ขึ้น ฮะ38
ฟาดแปดนะครับ
38ขี่จักรยานไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจขี่นี่ไงครับ จนเลยครับจนเลยครับให้เบลอไปครับให้เบลอไปครับ
ชนเหรอชนเหรอชนเลยอุ้ย
จนเลยนะครับ จนเลยครับอันนี้
ชนไปเลย
จนไปเลยครับไม่ว่าเลยครับจนไปเลยครับผมจนไปเลยออกมายิงก็ได้ครับ
รอก่อนรอก่อน
ออกมายิงก็ได้ครับผม
เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ ชนให้
อ้าวมันตายครับมันตายครับมันตายวงแล้ว
อุ้ยใครยิง เดี๋ยวใครยิง ใครยิง
ผมโดนโทษที มันตายวงแล้วครับมันตา
เฮ้ยใจเย็น
ยวงแล้วครับ
รถระเบิด
เราระเบิดแล้วครับยิงเราระเบิดกัน
เฮ้ย
โอ้ย แม่งระเบิดประตูใส่
<laughs> เฮ้ยรถ โอ้รถยางแตกด้วย
ออกไปยิงไหมครับออกไปยิงรอไหม
แน่ดูดิสาเก็บรถออกมาใหม่ เฮ้ยหัวแตกวะ
ไป ไม่โดนเว้ยไม่โดนโอ้ยโดน ไปครับพี่น้องครับผมไปตอนนี้กำลังเดินทางไปแอเรียนะครับไปยิงคนครับ ไปพี่แม็กไป
ไปไหนอ่ะ
สักกำบอ
เดี๋ยวมาขึ้นรถพี่
ไม่ขึ้นเว้ย รถเราแรง แซงทางโค้ง
ไอเรียไปงั้นเหรอวะ
ไอเรียไปทางนี้ได้
มึงอ้อมโลกกันอะ
โอ้ยชน รีบมาดิ
ขึ้นรถพี่แล้วเดี๋ยวพาเหิน
ไม่เอา
อุ้ยคน
มาได้นะครับเซิร์ฟนี้ครับ มันดีมันดี แต่ว่าเซิร์ฟนี้แนะนำเวลาลงน้ำแล้วก็ฆ่าตัวตายเลยก็ได้ ถ้ามีเรือก็เก้เรือ
แล้วถ้าไม่มีเรือ
ไม่มีเรือก็กด ที่ตึงกะตับตึงกะกดตัว Esc ตึงกะตายเพราะว่ามันว่ายน้ำจ้ามาครับแต่เจ้าโน่นได้เซ็ต
เอื้อ
ว่ายตึงบอกกันแต่เจ้าเซ็ต
ไปแม่น้ำจ้า อะไรวะอะไรแซดแซดวะรู้แต่คำว่าแซดนี่แหละ เฮ้ยไอ้โดม
อะไร
มารับก่อน
ขี้เกียจเอ้ยแคนเราใครอยู่ด้านหน้าวะ
ยิงดิต้องยิง
ไม่รู้อ่ะนี่เพิ่งมาเล่นครับได้ประมาณ4 วันเลยได้เบียร์เต่านี้รถกระเต่านี้ก็ได้แล้วพออยู่พอกินพอเพียง
พออยู่พอกินพอเพียง
<laughs> รถกระดอยได้นะครับกดพอฟ้านะครับเอ้ยพอพึ่งพอฟ้าไม่รู้พุ่งกระตก ภาษาไทยนี่กดเลยนะครับงวบโอ้ยลอยโอ้ยมีคนกันนะลัง
มา
แม็กระวังนะมีคนด้วยด้านหลัง
ว่า
เฮ้ยมันตามว่ะมันตามลูกพี่มันตาม
เออพี่ไง มันตามเรา
เบรกกระถานั้นเบรกกระถานั้นอ๋ออ๋อโจรเบรกกระถานั้นอ๋ออ๋ออ๋อยิงกันอ๋อยิงฝักปืนยิงอ๋อฝักปืนยิง ฝักปืนยิงอะน้องฝักปืนยิงเออผมมาแบบแท็กซี่นี่
ตายเปล่าตายเปล่า
แท็กซี่นี่ออกหรือนี่ออกหรือนี่ชนเรือนี่ชนเรือนี่ออกหรือนี่
เองรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่กำลังไป
โอ้โต้ยตายเลยครับพี่น้องครับมันยิงเอาบีจีครับ
เนี่ยมันมี RPG เหรอ
เออ ตายโอ้งเลยครับพี่น้องครับโอ้โหผมเกิดตีเดิมครับตีพีก็เลยใจครับ โอ้โหยิงเอาบีจีเลยกูหยัดแหม หยัดแหมให้เจอนะ
เดี๋ยวพี่ไล่ฆ่าเอง
ไล่เลยไล่เลยหยัดแหมยิงใส่กูไอ้หยัดแหมเนี่ยกูมีบีจีมั้งนะวัดเซอร์ไม่ได้เลยหน้าจอกูเอียดเล่นโน้ตบุ๊ก ปิดตังมันอยู่นี่ไอ้ใจ นั่นแหละกดเจอปืนก่อนครับพี่น้อง ไปผม ถือปืนก่อนถือปืนก่อน ไปครับผม กดพิษแล้วผมติดเกมวอซี่มากเลย กดเย็ดที่เอาผักเดียว ดิด
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนนี่
มันอยู่ไหน
เหินฟ้า โอ้โหเห็นเพดานท้องเลยครับ
ฮะเพดานท้องโอ้มันเอารถอะไรมาวะเนี่ย
โอ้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 เซิร์ฟนี้มีเครื่องบินกันครับเรือเครื่องบินเลยนะผ่านะไล่ยางครับปืนก็มีไล่แบบสไน M1 เลยเนี่ยผมเรียก M1 นะสไน M1 เลยนะ M4 เลยเนี่ย มียาเม็ดคิดเลยนะ อ้อต่ำบาอะไรมากกันนี่ กันนี่ไม่รู้อะไรนะไม่รู้มันแปลกเปลือนหรอไม่รู้มันต้องขึ้นเหมือนว่ารถนะครับไม่รู้อะไรขึ้นข้างๆรถไม่ได้แท็กซี่นี่ ต้องขึ้นเหมือนว่ารถ มาเล่นกันได้นะครับเกมนี้มันดีเนี่ยให้เราไหมขนาดดิบรอเป็นจี้เลยเลย กินร้อยไม้เตือนวะ ไปเกียร์เราไปตีหม้อไป พี่แม็กตีหม้อไปแม็ก
เออแป๊บนึงแป๊บนึงไล่ฆ่าอยู่
ทางไหนวะเนี่ย วะ ไปหาพี่แม็กก่อนวะ
ที่ไหนน่ะ
ไปไหนเดี๋ยวนี้ผมลงต่างเลยอ่ะนี่